จาก
นี่นะคะ
ข้างในบ้านให้นิ่งอ่ะ ถ่ายคนเล่นน้ำอ่ะอย่ามาถ่ายพ่อนะ
ตามปเตีย
ถ่ายคนเล่นน้ำพอ
ที่คนเขามาเล่นน้ำสงกรานต์กันในเขมร
แล้วก็บรรยายไปด้วยเลย โอ้เราซอยผิดเปลี่ยนเลยทีนี้
ตอนเย็นแล้วนะแต่ว่าคนยังแน่นกันอยู่ นี่ทางขาย อันนี้มีดีเจเขาใส่เพลง
โอ้ยซอยนี้เขาปิดแล้ว
ใส่อะไร
ไม่น่ามีพายหรอก มันเป็นซอยเลนกันนะเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวไปซอย เราเป็นซอยกันแล้ว เนี่ยแนทตึ๊บเลยดู
ตอนนี้หนูกับพ่อกำลังเดินทาง
ปิดเลย
ไป
ขอหน่อย
ร้านขายแว่น
ขอทางหน่อยครับ
เพื่อไป ซื้อเลนส์สายตา แต่ว่า ทางมันเป็นทางที่คนเล่นน้ำกัน
ขอทางหน่อยครับ มีเลยทีนี้เรา ไปทางนั้นไม่รอดหรอก มันเต็มไปหมดเลย
ทางนี้ค่อยมี
โอ้โหอย่างกับซอมบี้เลย
ที่ให้เดิน โล่งๆกัน
ทางนี้จะรอดหรือเปล่า ทางนี้รอดแน่เลยไม่เคยมีคนเล่นนะ แล้วมันจะ ตัด การในก็จบเลย
พอแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งได้อย่าเพิ่งพอเนี่ย ถ่ายยาวๆเลย
เมื่อกี้มีคนสาดน้ำมากล้องเปียก รวมถึงขาหนูนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร
โอ้ยนะซอยเลยก็ยังไม่เหลือเว้ย ไอ้ร้านขายแว่นน่ะมันอยู่ซอยนั้นพอดีเลยซอยที่เขาปิดอ่ะ โอ้โหมันสวยซะเหลือเกินเลย เราต้องเดินแล้วล่ะ ต้องเดินแน่เลย
ทางน้ำบ้านก็จะมีคนมา เล่น
อันนี้ไง ทำอะไรย้ายหายช่วงสงกรานต์เนี่ย พอหายปุ๊บก็เป็นแบบนี้แหละ มันไม่ปกตินะมันไม่ใช่วันปกติ
มีคนเล่นน้ำตามทาง
วันปกติเราก็วิ่งไปหาซื้อได้
เอ้ย
อุ้ยโอ้ทำไมใส่น้ำแข็งด้วย
ปกติแหละอากาศร้อนๆ
สายคนเล่นน้ำสิ อย่ามาทายพอนะ
ไม่ได้ถ่ายพ่อ
ถ่ายลงที่การนี้เลยยังไม่รอดยังไม่เหลือเลย
ถ่ายค่ะ อ่า ใช่
ทางนี้จะร้อนหรือเปล่าโอ้โห ไม่เอาไม่ร้อนละไม่ไหวแล้ว
เออ
โอ้ ไม่เหลือแล้วลูก นกเต็มไปหมดเลย นก ตายหาแล้ว
เออเราถึง
เข้าทางหน่อยเข้าทางหน่อยเข้าทางหน่อยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
เอ้ย สหาวไปเลย
ไม่ได้เข้าไม่ได้ลูก ถ่ายรูปต่อไป ถ่ายเรียบร้อยหน่อย
พอแล้วพ่อ ดูปวดหัว